มีคนเรียกเปล่าวะไม่นะ เขาฟาร์มให้แล้ว
ไม่ เหมือนไม่ค่อยฟาร์มเลย
มาตีมันเดินผ่าน เริ่มมาจะตายแล้วเหรอ
เริ่มมา
เลนล่างไม่ปลอดภัยแล้ว เทียนไม่ห้าม
ลาดคีบเลยนะ
เลือดใส่เลือดไม่เอา เออ เออไม่ว่าแล้วเทน เทนไม่ว่าแล้ว
เทน ดูเหมือนจะเทนจะพิมพ์ด่า
นิ่งเลย พิมพ์ด่า
ด่าแน่นอน
นี่ไง
ด่าแน่นอนครับผม
<laughs> โดนมูหลาดลูก <laughs> แวนเหรอแวนเหรอแวนแวนอย่าห้าวดิแวน <laughs> เหมือนเละ
ไม่แลดนิ่งนานแท้
เทนนิ่งนานก็เอาเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> มูหลาดตีใครเอ่ย ที่นคร
นาคอส
ที่นคร เอ้ยตรงนี้แหละได้แล้ว
เอ้าพี่เทนทำไมเขานิ่งนานก็ไม่เข้าใจ
ทำไมอลิสทำไมอลิสโตโอ้ไม่ได้เลยตีตี อยู่ไหนอยู่ไหนซีเนียลอยู่ไหน เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยว้าไปหาเพื่อน ตีตีตีเลนก่อน ขวางคน
เละแน่นอน
ลงลงไม่เจอ
ถ้ายังไงเรานำตัวนี้อยู่
อยู่ไหนอยู่ในป่าเหรอ อยู่นั่นเอง นี่เนี่ย <laughs> โดนคลิป เอ้ยเอ้ย สีเนียวสีเนียวอยู่ไหน สีเนียวอยู่นี่
ตัวละครไหนมีกาวพี่
หืม
ตัวละครไหนมีกาว
ตัวตัวไหน
ทีนี้
สีเนียว
ทีนี้
อืม ตัว อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอไม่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 รอด
โอ้
เราอย่าบินหนี เอ้ยลิง ลิง
อิ
เลสไปทุกเลน
ใส่เลน
ไปเลสไม่รู้เขาเรียกอะไรไปไปทุกเลน
เขาเรียกว่าสายเล่ร่อน
อืม ไม่นะเทนเทนอย่ามานะ เทนอย่าเพิ่งมาลาดนะ
ไม่ใช่นะเทนมันแค้นแล้วมานะ
ไม่ทันหรอกเทนมันตายอยู่ <laughs> เทนตายอยู่ มันตีแล้ว ต้องเน้น
สุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเน้นอัพ อัพอะไรให้เวลเต็มก่อนหนึ่งสองสอง
น่าจะสอง
สอง
อัพสองแล้วไว้กวน
เอส ดี
ไกลๆอ่ะแล้วก็ ยิงใส่
มีโอกาสตายนะ โอเค
โหดังเลย
จะเป็นจะเล่นแบบปลอดภัยหน่อย
อ้าว
เอ เอฟเค
เอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแจ้ง จี เอ็ม
ไม่ใช่เพลงที่พิมพ์ด่า
นั่นแหละ พิมพ์อะไรของไม่ยาวขนาดนั้นวะ อืม
ดัง
ไม่มีใครสนใจมันเลยไปตีหน่อยดิ
อืม
ตีอะไรอ่ะ นาคอสมาช่วยหน่อย พิมพ์พิมพ์อยู่ ไม่ต้องพิมพ์ละมันมาละ เฮ้ยเฮ้ยมา ได้ไม่ได้คิว
<laughs> อุตส่าห์ลากมา
น้อยแน่นาคอสเดี๋ยวจะลัดบัฟลัดบัฟนาคอส ไม่เอาไม่เอา
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวจะยังไม่ยังยังไม่อยากโดนสี่นิ้ว
อ้าว
จะตาย สกิลตีไกล
อ๋อหัวเกะ
ไปไหนแล้ว มูลาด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 
อ้าว ว้าว
ไม่ได้ไม่ได้อยากให้ตีเลยหนี หนีอย่างเดียวอเลสแยกบัฟว่ะได้ ได้อลิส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  ตีอลิส เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
อยู่ไหน
ยังไง ยังไง เรียกตัว เฮ้ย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 อะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ
นอ นอ
ตามสกิลไปหนึ่งตัว
กระบอกอะไร
อืมอืมนาคอสนาคอสนาคอสขอ
อืม อ้าว
เฮ้ยทำไมตาย เสีย ตายแล้วเสีย
อะไร
จะดูเน้นให้
บัวขาวบัวขาวมาเล่นเอง
อืมทำไมยอมแพ้ไวจัง พิเศษ
ตัวนี้บัวขาวมาเล่นเองแล้วเหมือนกัน
มีคนกดยอมแพ้ นี่เพิ่งเริ่มไปแค่ ห้าหกนาที
No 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 no
อืม
no no no
โอ้ยเกือบตาย หนีหนีก่อนเว้ย
no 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 ปื๊ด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 
เฮ้ย ระวัง
เออเฮ้ย
ว้ายฆ่าได้ คุณกดยอมแพ้ น่าจะเล่นคนเดียวตอนจะพังป้อมเปล่าๆคือถ้ามีห้าคนตอนจะคือต้องย้ายให้ครบสามคนถึงป้อมจะพังป้อมเปล่าๆตัวเดียวก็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 เป็นไร โหมดมันก็แค่ขึ้นลบหนึ่งแล้วก็เราจะไปหาป้อม
กดไปแล้วไม่กดอ่ะ
เพื่อน
ปล่อยไว้จนเวลามันหมดก็ป้อมไม่พังหรือไม่ก็แบบกด
กดปฏิเสธ
ปฏิเสธมากกว่าก็ไม่พัง
กดครั้งแรกไม่โดน
ไม่ไม่โดน ไม่มันมันก็ยังอยู่ในเกมต่อไป มันก็ยังต่อไป จนกว่าเขาจะยอม หรือไม่ก็โดนตีไม่พัง
จริง
ก็จะหยุดลงประมาณ
ก็
ถ้าโหมดแต่ละแบบก็สิบนาที แล้วก็สิบชั่วโมง
เยอะ
แต่แต่ถ้าเยอะกว่านั้นก็คือแบนไอดี โดนแบนไอดีไม่ให้เล่น ใช้ได้ อาลิจัง <laughs> อาลิ อาลิจังตีเนียวเจ้า ถ้าตีเนียวไม่พังก็ไม่ไม่มีใครมาตีเลยแหละ น่ะเดินอยู่ตรงนั้น แตกเลย ต่อไปอันนี้ปะ
ก็กดไปเรื่อยๆไป
ปกติจะเก็บให้ครบแล้วก็ซื้อเลยเก็บให้ครบหกร้อย
อ๋อ
ราคาเต็มไม่ได้ซื้อหรอกแต่ละครั้ง
มันจะได้สถานะมากกว่า
อืมมันจะซื้อ เดี๋ยวของมันมาถึงแล้วซื้อเลยแล้วกัน หมูหมูแล้วกะทิ ไม่เอาดีกว่าไม่เอา สีเนียวก็ได้
กะเพราหมู
สีเนียวสีเนียวก็ได้สีแดงก็ได้
เออ ว้าว
เดี๋ยวจะตั้ง ตั้งตั้งชื่อให้แต่ละตัว
ไม่
บัฟบัฟบัฟแดง
เราชื่ออะไรพี่เราชื่ออะไร เราชื่ออะไร
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้อันนี้ตั้งชื่อว่าตั้งชื่อว่า
ชื่อแรกเนี่ยชื่อแรก
ตั้งชื่อว่าชื่ออะไร เป็นเพื่อนเพื่อนเหลืองโอ้ยบอลลัด
<laughs>
เห็นไหมเพื่อนไม่ถูก เพื่อน
แวนนะพี่ไม่เป็นเวนนะ
อืม
<laughs>
เวนเฮลไก่
ยอนนะ
ใช่
ยอน
เทพเจ้าฟิวดสาย เทพเจ้า
นึกมาพี่เดียวหนึ่งที
เฮ้ยทำไมมันติดอันนี้วะ
ระยะมันใกล้
ใกล้ไป โดนด่าแน่มันจะมาตีมามาตีบัฟอย่างเงี้ย เหลืออลิสตัวเดียว ปล่อยปล่อยตาย <laughs> ให้ฟานยังไง ตายตายไม่ตายไม่ไม่ไม่ ตายไม่ที
มันกระปอม
ไม่ว่าหรอกเขาไม่ว่าหรอก
เพื่อความชั่วเอ้ยชัว
ไม่มีใครว่าเลยนะนอกจากนอกจากแกรนโซลาก็พี่เกมพี่เกม
โอ้โห
ทีมทีม
นึกว่าทีมจะมาออกจากทีม
อือหือทำงั้นจะเอ ทำงั้นนี่ เอ เค แจ้งแจ้ง จี เอ็ม จี เอ็ม หักคะแนน เก้าละเก้านาทีละ
สิบแล้วพี่
ไม่ค่อยถนัด
ตัวมันบางมันดีขี้
อืม จำจำวิธีได้เล่นตัว
อนาถ
ไม่เอา ไม่อนาถ
อนาถอนาถ ต่อยแม่งเลย
แต่ไม่ต่อยแม่งแล้วก็เล่นต่อย
ต่อยแม่ง
ทั้งเกมทั้งเกมเลย
ต่อยอนาถก่อนเลย
ยิงธนูกลับมาใช่สีเนี่ย เดี๋ยวมันกระโดด
ซีเนียลจะวาร์ปไปทำไมเพื่อนมันก็อยู่ตรงเนี้ย
ควรวาร์ปไปแบบไกลๆนะไปหามูมูหลาด
บูม อืม โย
ระวังระวัง skill แรกกระโดดแล้ว
ไม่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  no no no
เออ
no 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 no
อันตีก็ไปได้นะ
no no skill ยิงแล้วโยก มามาโยกมาโยกกัน
เอ้ยมูหลาด มูหลาดหาย
เอามูลากลับ สเต็ปโยกยิงแล้วโยก มาโยกมาโยกกัน เซ็งเซ็ง
ไปไปแก้ในคอมก็สามารถอัพคลิปตัวสิบห้านาทีได้เลย
อืม
ตอนนั้นยังติดลิขสิทธิ์ ลงลงลงคลิปอยู่ ไม่ได้ให้เครดิต
วายวายวาย
ไม่ได้ให้เครดิตติดติดลิขสิทธิ์
เพลงอะไร
ไม่รู้ จำไม่ได้ละแต่จำได้ว่าติดลิขสิทธิ์
เพลง ปุ่ม เอ้ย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  no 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 no
เหลือนิดเดียว
โอ้ย
เหลือนิดเดียวออกออกเพลงตัว เดี๋ยวนะยังไม่ได้ออกไออันนั้นเลยไออัน
อืม
เหลือแปดร้อย เตรียม ลาก ลาก
ปุ่ม
เฮ้ยตีได้นะตีแม่งเลย
อืม
อันตีกู
ไอ้กาว
ไม่ได้กาวกาว
ไอ้กาว
กาวกาวในแผ่น
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย
กาวกาวกาวหน้าตา
อยู่ๆปุ๊บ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 ตาย
คิวมากสุดของพี่นคร
นครล่อไปห้าแล้ว
นคร พี่นครตั้งแต่ช่วงแรกๆก็ออกออกออกตายเกินนะเดี๋ยวนี้มัน โหดๆแล้วมันก็ไม่ค่อย
เดี๋ยวนี้พี่นครไม่ค่อยมีคนเล่นเลย
นอนตายนอนตาย จบ
คือบางทีก็สงสัยนะเออไอ้ไอ้กาวอ่ะมันจะมีปีก
กาว
ทำไมมันไม่บิน
มันต้องมีสอง skill ที่บิน skill สอง
skill สองกระโดด
กระโดดบิน skill ulti
สามก็บินไปไกลเลย
ulti ถ้าถ้าถ้าเพื่อนอยู่ใกล้เนี่ยไม่ได้คุ้ม ต้องบินไปไกลๆ
บางทีใช้ skill อยู่ก็ warp กลับบ่อไปเอาเลือดตัวเอง
ใช่ ไป ใช่
สะดวก
อืม
อ๋อก็มีคนที่บินได้ไง
จริงดิจริงดิ
พี่จะวิ่ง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 เออได้
เอ้ยจีเนียลมา
ไม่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 จีเนียลไม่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 จีเนียล
อย่างน้อยก็ได้คิว อย่างน้อยก็ได้คิว แต่โดนแนวนั้นก็เยอะแล้วไม่ต้องไม่ต้องตอบก็ได้
อืม
อืมดูถ้ากดยอมแพ้คนหนึ่งจะมีคนตอบ
ไหนลองดิ
ลองดูนะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยถ้ากด
เอาจริงอ่ะ
ถ้ากดยอมแพ้คนหนึ่งนี่ป้อมพังเลยนะเนี่ย คนไม่เห็นด้วยนี่ใครวะพี่นคร
อ้าว
เฮ้ยป้อมพังป้อมพัง ยอมแพ้ ไปไหน
ไม่นาน
ไหน อะไรวะ เอ็ม วี พี ใคร ใคร เอ็ม วี พี วะ
อ้าวนคร
โอ้พี่นคร